นี่แหละครับ เริ่มปลูกหญ้านะครับ จะให้ตั๊กแตน จะเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ นี่เลย ปลูกหญ้าแล้ว ปลูกหญ้าแล้วนะนี่ พัน เจ็ดสิบสี่หลุม ที่แรก แปดสิบแปดหลุม ถมไปสิบสอง เจ็ด เจ็ดสิบหกหลุม แม่นบ่สร้างแม่น <laughs> เจ็ดสิบหกหลุมถึงแล้วครับ นี่ก็จะขยายไปอีก คนตัวนี้ออกไปก่อน คนฟืนกองกองใหม่ ออกไป ก็จะ สละอินเอต้น อินทผลัมนะครับ นี่ตัวแม่ นี่ตัวผู้ ไปแล้วจะเอาตั๊กแตนมาไว้มุมนี้นะครับนี่ นี่เลย ทดลองเลี้ยง ก็เจ้าว่าเลี้ยงแล้วลำด้วยว่าสั่น เลยลองเบิ่งนะครับ พามาชมตั๊กแตนนะครับ มาได้ วันหนึ่ง มาเมื่อวานนี้ครับ วันหนึ่งสองวันแล้วครับ หลังจากที่เราปลูกหญ้าไปนะครับนี่ หญ้าท่านได้ปงปลูกไปสามสี่มื้อ อันนั้นหญ้าทาราฟัดนะ นี่นะปลูกไปแล้ว จัดการเรียบร้อยตั๊กแตนกลับมาเมื่อวานนะครับ มาถึงเมื่อวานนี่ ตั๊กแตนครับ เพิ่นอนุบาลให้ก่อนครับสี่มื้อสี่วันออกมาแล้วสี่วัน โอ้กินเป็นละลายเลยเนี่ย สงสัยจะจะได้ใส่หญ้าเพิ่มให้เพิ่นนะ กินไปแล้วเยอะแล้ว ตัวนี้น้อยนะ ครับผมตัวเล็กน่ารักเลยนี่ ครับ ลองทดลองนะครับลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ หญ้าทาราฟัดกับปลูกให้เพิ่นครับ ปลูกแล้ว ผู้ใดผู้ใดว่าเลี้ยงได้กำไรดีครับ ขายดีนะครับ อืม ตรงเด้งตรงเด้งตรงเด้ง อีกสิบสองสิบสามมือครับเพิ่นจะใส่เสือกักนะครับหรือว่าจะเริ่มมีเกาะแข็ง เริ่มปีกโผล่มา เริ่มจะมีปีกนิดนึงขึ้นมา ตัวนี้ยังมีมีปีกตัวนี้อายุประมาณห้าวันนะครับ นะครับ สวัสดีครับ ว่าอยากมาปลูกหญ้าตรงนี้ขยายพื้นที่ออกไปอีกนะครับ พื้นที่หญ้ากอหญ้า ที่ให้ตั๊กแตน ว่าไงก็ขยาย พันธุ์หญ้าออกไปอีกให้ ตั๊กแตนมันกิน ประมาณเนี้ยนะ หอดหลังต้นกล้วยทะลุ ทะลุมานี่ อันนี้ประมาณ เคิงงานได้ครับ โอเคครับ หลังจาก เอาตั๊กแตนมาเลี้ยงนะครับผ่านไปสิบกว่ามื้อ จากคลิปที่แล้วนะครับ เอาบนตากแดดไว้เนาะครับจะจะพาเบิ่ง ข้างใน เดี๋ยวเอาของห่มก่อนครับเดี๋ยวพาเบิ่งแบบ ไกลๆนะครับ นี่นะครับเอาเขามาแล้ว เขา มาแล้วนะครับ น้องตั๊กแตน ตั๊กแตนนะครับ นี่เลย เลี้ยงได้ประมาณสิบห้ามื้อนะครับ ให้ใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยโดนเดือนโดนโดนเทื่อให้นะครับ ให้ใบกล้วยนี่ก็บ่เกินสองสามวัน ก็เปลี่ยนเปลี่ยนกับเป็นหญ้าธรรมดานะครับใบกล้วยก็ มันมียางนะครับก็ ให้ดูบ่ค่อยดีนะครับ สองสามมื้อก็เปลี่ยนมันให้หญ้าธรรมดาครับ มันก็จะกินหญ้าธรรมดาได้หลายขึ้นหลังจากกินใบกล้วยแล้ว สิบกว่ามื้อก็โตใหญ่แล้วนะครับ ลอกคราบมาแล้วสามเทื่อครับ ตัวที่สามจะขนาดประมาณนี้เนาะ จุ่มตัวน้อยก็ยังมีอยู่นะครับ คันลอกอีกทีนึงเพิ่นก็จะเริ่มโค้มกันนี่ครับ ลอกตีเสื้อเสื้อเสื้อสองก็จะเริ่มมีไข่เริ่มเก็บเก็บขายนะครับเริ่มมีไข่นะครับ ทั้งหมดหาเทื่อครับ อาจจะมีหกเทื่อก็ได้ครับก็เพราะถ้าในหัวปุ๊บ หูก็คือกันครับเพิ่ง ทดลองเลี้ยงเพิ่งเลี้ยงนะครับ เพิ่งเลี้ยง นี่เลยครับผม อยู่เยอะอยู่เยอะเต็มไปหมดเลย